สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนล่าสุดกันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 36 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 14 พฤษภาคม เริ่มกันที่เรอัล บายาโดลิดวันนี้เปิดบ้านแพ้กับบีญารีลไป 0-2 เกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูชัยจากเกลัดโมเรโนและก็เอเตียนคาปู เอบาครับวันนี้เปิดบ้านเสมอกับเรเบติสไป 1-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากอันเดรสกาดาโดครับแต่ว่าทีมเจ้าบ้านก็มาตีเสมอในช่วงท้ายเกมจากเซอร์กี้เอนริชแล้วก็อีกคู่หนึ่งกรานาดาเปิดบ้านแพ้กับเรอัลมาดริดไป1-4 เกมนี้ทีมเยือนได้ 4 ประตูจากลูก้าโมดริชโรดิโก อาวาโล โอดิโอโซล่าและก็คาริมเบนเซม่าฮะส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากจอร์จโมลิน่า นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเรอัลมาดริดขยับมาอยู่ที่ 2 ของตารางอีกครั้งหนึ่งฮะหลังจากเก็บเพิ่มเป็น 78 คะแนนก็ไล่จี้แอตมาดริดเหลืออยู่แค่ 2 คะแนนเท่านั้นเอง ส่วนบาร์เซโลนาที่อยู่ที่ 3 ก็มี 76 คะแนนก็ดูแล้วลาลิก้าสเปนอีก 2 นัดที่เหลือเนี่ยก็คงลุ้นกัน 3 ทีมนี้นั่นแหละแอตมาดริดเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาส่วนที่ 4 ตอนนี้ก็เป็นเซบีย่ามี 74 อันดับ 5 โซเซดาดมี 56 อันดับ 6 แล้วก็ 7 เป็นเลเบเตสกับเบียเรลมี 55 คะแนนเท่ากัน แต่ว่า head to head เบติสดีกว่านะฮะ ส่วนอันดับ 8 ตอนนี้เป็นเซลตาบิโกมี 50 อันดับ 9 บิลบาวมี 46 แล้วก็อันดับ 10 กรานาดามี 45 คะแนน ไปดูกันที่โซนตกชั้นหน่อยดีกว่าฮะ ถือว่าสูสีมากๆเลยนะฮะ เริ่มที่อันดับ 16 เกตาเฟ่มี 34 อันดับ 17 ฮุเอสกามี 33 แล้วก็ 3 ทีมในโซนแดงครับ อันดับ 18 บายาโดลิดมี 31 อันดับ 19 แล้วก็ 20 อย่างเอลเช่กับเอบามีทีมละ 30 คะแนนครับ โอ้โห อีก 2 นัดที่เหลือนี่ต้องลุ้นกันแบบนัดต่อนัดเลยทีเดียว ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุด ตอนนี้ยังคงเป็นเลโอเนลเมสซี่ที่ยิงไป 29 ประตู เดี๋ยวปิดท้ายกันที่โปรแกรมลาลิก้าสเปนนัดต่อไปเป็นเกมรองสุดท้ายของฤดูกาลนัดที่ 37 ในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาก็จะมีบิลบาเปิดบ้านเจอเรอัลมาดริด แอตมาดริดเจอโอซาซูนาบาร์ซ่าพบเซลตาบิโก กาดิสจะพบกับเอลเช่ อาราเบสเปิดบ้านเจอกรานาดา เกตาเฟ่เจอเลเบนเต้ เบติสพบฮุเอสกา โซซิดาเจอบายาโดลิด บาเลนเซียเปิดบ้านเจอเอบา แล้วก็บีริวจะพบกับเซบียา